คลิปนี้ถ้ากูไม่ได้ speed wagon กูจะตบปากตัวเองร้อยครั้ง
หนึ่ง จริงดิ
ตัวเองนี่นะ
มา Yo, what's up วันนี้เราจะมาสุ่ม speed wagon ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ speed wagon เข้าตู้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งจะได้เข้ามาโลกโลกสองเองนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาเพชรเอ่มไปเอ่มอะไรนะครับ ไปแลกกันนะครับโอเคครับ
ไป trade trade
เออใช่เออไป trade กันนะครับโอเคครับ เราข้ามไปตอนที่ผม trade เสร็จเลยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับ
ไอโฟน
เราก็ได้มา สี่พันเจ็ดสิบห้า นะครับ มาสุ่มครั้งแรกกันเลยเอ้า
อัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยอัดอยู่หรือเปล่า
เอออัดอยู่อัดอยู่ เอ้า inventory full
อ๋อ
เฮ้ย ต้องมาลบตัวอะไรอีกเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ นี่กูแม่งลบตัวนี้เลย
ไอโฟนนะไม่ต้องฟีดบูมา
เร็วเร็วเร็วเออมาครับ เราก็มาสุ่มกันเลยมา ถ้ามีเสียงพี่แป้งนะครับ ขอโทษด้วยนะครับไปครับ มาสุ่มครั้งแรกกัน มา เรารีบรีบข้ามข้ามไปเลยนะครับ รีบรีบข้ามข้ามไปเลย โอ้ย สองตาติด
ครั้งแรก
โอ้โห โอ้โห สี่สี่
เกลือ
สี่ดาว อ๋ออ๋อลืมไปว่าโลกสองมันอันนี้มันมันมันอะไรนะ มันมันมีแต่สี่ดาวไม่ใช่สามดาว มา โอ้ waifu ผมไม่เอา โอ้ยไม่ได้เลยเลย ไปต่อไปต่อ
อ่า
เอาเต็ม เต็มเหรอ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวตัดภาพตัดตัดตัดไปเลยตอนที่ผมฟรีตอนนี้เสร็จนะ
เทคลาสกัน
เค็มเออใช่มันเค็มเกินไปใช่มันเค็ม
โอ้ ยขอร้องขอบ้างหกดาว เป็นการสุ่มแบบเป็นการสุ่มก็แรกแบบเป็นการสุ่มที่ผมอยากได้มาก เพราะถ้าผิดว่าก็เป็นตัวเงินดีสุดแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย
ตองตอง ตองตอง
ใช่เป็นตัวที่ได้เงินเยอะที่สุดในเกมตอนนี้
ตองตอง
มาเถอะ
ตองตอง
โอ้ โอ้
เขาบอกแล้วคนเกลือเยอะไอโฟน
ก็ได้มาถึงละ
โอ้ คิดว่าจะได้ง่ายกว่านี้ ไม่ใช่อีกแค่สองเหลือ
ท้องกับ ศาสตร์
อีกสิบถ้านี้ไม่ได้แล้วอันต่อไปไม่ได้แล้วบอกเลย โอ้
โอ้
โอ้ โอ้
เค็มเค็ม
เค็มเลย
เค็มจัดจ
เค็มเลยั
ด
เค็มเลย
ไอโฟนโรยเกลือ
เกิน
ไอโฟนโรยเกลือ
ไอโฟนโชว์ ไอโฟนโชว์โรยเกลือ
โตในกล่องฉันมีของขวัญให้นาย
โรยเกลือโชว์เลย
ไอโฟนที่มันโรยเกลือ
แม่งโรยเกลือโชว์เลย แม่งต้องใช้คาถาลองก็สเต็กแล้ว
เดี๋ยวเติมให้ก่อน
มาคาถาคาถาอะไรคาถา
กระทะ
คาถาคาถาเออเอาน้ำลายป้ายใส่จอ กูกูเคยทำได้ครบได้ของดีมาน้ำลายจอไป
โอ้
ได้ของดีแน่นอน
อือตึง
ดีจัดเลย
โอ้ยได้ตัวห้าดาวสองตัวสองตัวหกดาวไม่ออกสักตัว
เออกระโชกเลือด
เอ
เฮ้ยปลุกยังไม่หวังเลยนี่
ยังมีหวัง damage ยังไม่หมด
ยังไม่หวัง damage ยังไม่หมดงั้นเราตัดภาพงั้นงั้นเราแบบเร่ง speed ไปตอนไม่อันนี้กดเสร็จเลยแล้วกันนะเพราะแม่งจะนานแน่นอนโอเคไปกันเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ได้หกพันหกสิบเอ็ดเพชรนะครับโอเคครับแล้วก็ไปแลกกันเลยไม่ต้องตัดภาพอะไรแล้วตอนนี้เฮ้ยเฮ้ยมีด้วยเหรออย่างที่ เฮ้ยปูโคตรเท่ มันมีได้ไงอ่ะ
เออจริง
มีได้ไงอ่ะมีได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
เราไม่รู้เอองั้น
อาจจะต้องผ่าน story โลกสอง
โอเคมาทุกคนเรามาสุ่มมา รับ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 โอ้นี่ตัวแรก waifu มาเลยมา
จะ
โอ้ waifu สามคน
ต้องและ หาให้
โอโซนกด อุ้ยมันช้าโอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาโซนกดมา
อยู่ไหนอะโตะ
เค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 
มันอยู่
มาโซนกด
ต้องมาแล้วต้องมา
กดเลย
มันอยู่
แล้ว
กดเลยตุบตุบไปเลย
ฐานเรา มันอยู่ฐานเรา
เย้
ได้แน่นอน กูเปิดมาตัวกูแบ็ค
ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว
โอ้ เจ็บหนัก ต้องการต้องการรถพยาบาลด่วน
ด่วนๆชี้
โอ้โห
ต้องเรียกปะกุ้งมาทำให้
ไอ้มังกรเวนให้กู ไอ้มังกรเวน
ครับ
ต้องเรียกปะกุ้ง
นี่ ไอ้มังกรเวนกูอุตส่าห์เป็น figure มึงเนี่ยทำไมมึงไม่ให้กู หืมกูต่อยน้ำแม่เลยตีให้กู
รู้แล้วรู้แล้ว
ให้กูถ้าแม่งไม่ให้กูกูต่อยตุนลูมนี่กูต่อยแม่งแล้วให้แน่นอน
นี่สิ
มันให้ฉันแน่นอนอืม
นี่ล็อบบี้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 
เฮ้ยนาย เราจะได้ไหมปลูก
น่าจะ
ปลู ก ตอนนี้เป็น
ดมดม
เพชรเป็นเพชรก็เอาคนอยู่ทำเสียงแบบนั้นไม่
เข้ามาสิซัน
โอเคโอเคได้
ได้
ลองให้เฉยลองให้เฉย
ไม่ได้ เราไม่ได้แน่นอนปู่เราไม่ได้ละ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ อยู่กับไอ้เกมเวนนี่
ตุ้ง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 
เกมเวนเออ waifu เออ
ตุ้ง
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์กูถามจริง ไม่ได้ กูไม่ได้
เออต้องร้องเพลงไงถึงจะได้
นา นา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  นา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  เฮ
เกลือแบบ สองพันเปอร์เซ็นต์เชื่อเขา
นา นา นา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  เออไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยกูกูตีอะกูตีเลยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้าสิบหกห้าสิบครั้ง
มาไอโฟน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 
ไป
ไอโฟนเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเขาพาเขาพาฟาร์ม damage ไอโฟน
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกโอ้ยเจ็บว่ะ
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ดห้าสอง
ทำอะไรอยู่อะ iPhone
สี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปด
ไอโฟนนายจะตบพันครั้งเหรอหรือร้อย
หกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองแปด
ไอโฟนนายจะตบพันครั้งเหรอหรือร้อย
หกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสอง